มันไม่เกี่ยวกับสังคม เราต้องวางความรู้สึกหรือความอารมณ์ของส่วนตัวให้ได้ เมื่อน้องเขาทำสิ่งที่เขาคิดว่าถูก และที่ผมมองนะผมคิดว่าเขาทำถูกนะ เราควรจะสนับสนุนให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเขามีเวทีแสดงออก ไม่ใช่ให้พ่อ บารมี นักการเมือง อันธพาลมาเฟียมาช่วยป้องกัน เรื่อง ผู้ชายสองคน ทรายสกอต พีทเบียม ดังพร้อมกันในเวลานี้ เรื่องอันหนึ่ง ก็มีผู้ชายชื่อว่าทรายสกอต ที่เพิ่งถูกปลดนะเพิ่งถูกปลด จากการเป็นที่ปรึกษา อธิบดีใช่ไหมอธิบดีใช่ไหม กรมทรัพยากรอะไรเนี่ยป่าทำป่าชาติอะไรเนี่ยนะ เพราะอธิบดีบอกว่าเด็กคนนี้ กร่างไม่น่ารักแล้ว ดูถูกคนอื่น ใช้การเป็นคุณหนู ทำงานกับคนไม่ได้ ก็เลยโดนปลด อีกฝ่ายหนึ่ง ลูก นักการเมืองที่มีอำนาจ ก็มี ผู้ใหญ่หลายคน ก็บอกว่า เห็นใจเขาหน่อย มันช่วงเวลาชั่ววูบ แล้วก็ไม่มีใครบอกเลยว่าควรจะ ยกเลิก ในการที่จะเลือกตั้งเป็นตัวแทนของประชาชน ที่ธัญบุรี ยังมีหลายคนสนับสนุนนะ ว่าสองเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกัน ต้องขอถามสังคมไทยนะ ระหว่างไซสกอตกับพีทเบียมเนี่ย คนไหนกร่างกับกัน คนไหนมีผลประโยชน์ให้กับสังคมมากกว่ากัน ผมถามนะผมไม่ได้มีคำตอบให้นะลองตอบกันเข้ามาสิ เรื่องไซสกอตเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมได้พูดราว เดือนที่แล้วนะ หลังจากที่ผมได้ไปอเมริกามา แล้วก็จะไปเดินไปเจอเด็กไทย ที่จบมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดกันเยอะมากห้าสิบกว่าคน แล้วผมก็ได้ไปคุยกับเด็กพวกนี้ แล้วก็ถามเลยนะทำไมน้องถึงไม่กลับมาเมืองไทยกัน ทำไมถึงไปรับงานจาก Facebook Google Tesla ทำไมไม่เอามันสมองของน้องเนี่ยกลับมาช่วยประเทศชาติ คำตอบของ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยคือว่า รับระบบข้าราชการ หรือการไม่ยุติธรรม หรือการไม่อำนวย ให้ความคิดของคนรุ่นใหม่เนี่ย ชนะคนรุ่นเก่าได้เขาก็เลยไม่กลับมา ประเทศไทยก็เลยเสียผลประโยชน์ไป โคตรคิดไม่ได้ เหมือนกับคุณทรายนี่เลย พอเด็กไทยจะคงไม่ได้เด็กนะเขาไม่เด็กกันแล้วนะสองคนเนี้ย พอคนรุ่นใหม่จะมีความคิดเห็น จะมีความกลาง จะมีความคิดของตัวเอง ถูกก็ถูกผิดก็ผิด อาจจะไม่ตรงกับวัฒนธรรมไทยเท่าไหร่ ก็จะโดนอย่างเงี้ย โดนคนหัวเก่าประนาม โดนพวกเจ้านาย ไม่เอา สร้างเรื่องเพื่อจะทำร้าย แล้วประเทศไทยเราจะรอดได้ยังไง ถ้าคนรุ่นใหม่ เขาเห็น การกระทำ ของข้าราชการไทย กับสื่อหลายสื่อ ที่โจมตีทรายตอนนี้ผมเรียกว่าทรายถูกหรือผิดนะ ผมเพียงบอกว่าเห็นไหม ว่า ประเทศไทยเนี่ยคนแก่เนี่ย คนหัวเก่าเนี่ยรับไม่ได้ เวลา คนรุ่นใหม่ เขาเห็นต่างกัน กลับอีกฝ่ายหนึ่ง ลูกนักการเมืองลูกคนใหญ่ สิ่งแรกที่ทุกคนพูดบอกเลยคือว่า เดี๋ยวถูกป้องกันแน่ไม่มีทางผิดเลย สื่อก็กระนำข่าวกัน มีนักเลงออกมาช่วยเยอะ เข้าใจยังครับว่าทำไมคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาถึงไม่อยากอยู่เมืองไทยกัน แล้วประเทศไทยเราจะรอดได้ยังไง ถ้ามันมี example ชัดเจน ระหว่างคนสองคนเนี่ย หลายคนก็จะบอกว่า ทรายเขาเป็นลูกของคนที่มีอำนาจ ไม่หรอกครับเขาอาจจะนามสกุลภิรมย์ภักดีนะ ไม่ใช่ภิรมย์ภักดีหรอกนามสกุลตามพ่อเขานะ แม่เขาภิรมย์ภักดี แต่นี่ผมขอชื่นชมนะ ตระกูลภิรมย์ภักดีนะ ที่ไม่มีใครออกมา พูดเรื่องนี้แม่มาใช้อำนาจของตัวเองเพื่อจะป้องกันทราย ก็ดีก็ปล่อยให้ ทรายเขาป้องกันตัวเองเพราะเขาป้องกันตัวเองได้ แล้วเขาก็บอกว่าคุณทอมมา defend ครอบครัวบุญรอดทำไมครอบครัวบุญรอดดีทำไม เขามีปัญหาคุณทอมไม่ใช่เหรอ คนละเรื่องครับ เราจะมีปัญหาส่วนตัวกับใคร มันไม่เกี่ยวกับสังคม เราต้องวางความรู้สึกหรือความอารมณ์ของส่วนตัวให้ได้ เมื่อน้องเขาทำสิ่งที่เขาคิดว่าถูก และที่ผมมองนะมองที่ว่าเขาทำถูกนะ เราควรจะสนับสนุนให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเขามีเวทีแสดงออก ไม่ใช่ให้พ่อ บารมีนักการเมือง อันธพาลมาเฟียมาช่วยป้องกัน ทรายเนี่ยแตกต่างกับพีคอย่างหนึ่งที่ชัดเจนเลยเขา defend ตัวเองได้เขามีความคิดของตัวเองอันนี้ผมขอชื่นชมน้องเขา สำหรับคนธัญบุรีนะ ก็คิดดูเองก็แล้วกันว่าจะเอายังไงนะ ถ้าคุณยังตัดสินใจเลือกคนนี้มาเป็นตัวแทนคุณก็ เรื่องของคุณผมผมไม่รู้เรื่องนี้ผมไม่ได้อยู่ธัญบุรีแต่ผมพูดให้ฟังเลยว่า มองได้โชว์ให้เห็น